เราจะมาปลูกต้นกวักมรกตโดยการใช้ใบ ต้องเตรียมดินนะครับ ผมก็จะเตรียมดินเป็นเหมือนเดิมครับ เราก็ใส่ พีทมอสแล้วก็ผมจะใส่กาบมะพร้าวสับนะครับ ไว้ตรงใต้ตูดนิดนึง เพื่อกันมันดินมันรั่วออก ผมก็จะเอาใบเนี่ยที่ผมตัดมาจากต้นพันธุ์นะครับ ต้นแม่เดิม มาแช่ในน้ำเปล่านะครับ ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลัง ผมจะใช้เป็นสปอนเซอร์ครับ เป็นแร่ธาตุที่พืชต้องการนะครับ เจริญงอกงามหรือเร่งรากเขาได้ดีขึ้นนะครับ ในเครื่องดื่ม ง่ายๆเลยครับ เสียบปลั๊กลงไป รดน้ำเขาให้ชุ่มเหมือนเดิม เราก็จะใช้ถุงนะครับ มาห่อเขาไว้ใส่ถุง ก็จะเป็นกระบวนการที่ทำให้เขาคายน้ำอยู่ภายใน แล้วเราก็เอาเขาไปไว้ในที่ร่ม สามสิบห้า วันถึง สี่สิบห้า วันนะครับ เขาก็จะงอกรากออกมาครับผม อันนี้ผมได้ประมาณ สอง เดือนนะครับ จะมีทั้งรากทั้งต้น ใครสนใจก็ลองไปทำดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม